สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนา มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่ากับบรรยากาศยามเที่ยงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เซากุ้งก็
ว้าว
เป็นตัวเอาตำนะ
มาอยู่ห้านค้าพี่น้อง
บอกแล้วกินน้ำกันไม่เอานี่
มื้อนี้เซากุ้งกะ
เดี๋ยวกินบะเบิด
มากิน
ตำ
ตำยังอันนี้
สาว
ตำชั่ว
เออ น้องนัดสาวลาวกับสาวเข่งล่าเพิ่นเลี้ยงพี่น้อง
น้อง เดี๋ยวเซ่
แล้วก็มี
จับหัวใจ
หนังนะไม่แข่งกันนะ
จามหัวใจแล้วก็มี
แจ้งอยู่ติ
มันชินัง
เออเจ้าหน่ะ
นี่เน้องพี่น้องโอ้ยกองหัวสิล่มแล้ว
เอาบ่ไม่สักคน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน
สบายด
สบายดีี
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
อันนี้เป็นผักนะคะ
ใส่อันนะคะ
ผักเป็นกระไฮไลท์เลยพี่น้อง
มันนี่ฮ้อนเนาะ
อากาศก็ร้อนมาก
เอาไว้กินข้าว ตีข้าวใหญ่
กินกับข้าวทำได้พี่น้อง
จิบข้าวใหญ่แต่บ่มีข้าวพี่น้อง
อันบังเอาไปเลย yes ลงมือเลยเด้อแบบนี้
ข้าวบ่มีบ่
มี
ใช่มือแซ่บสุด
นี่พี่น้อง
อืมถ้าจักเราเป็นยังข้าวปุ้นเก่าอันนี้ฮะ
จาน ไม่ละพันกีบพี่น้องพอกินอยู่นะ
สิบบาท
สิบบาทเอา ห้าบาท
ห้าบาท
ผักบง ล่างเลยเด้อมือมาเด้อ <laughs> เผ็ดจริงๆ ยุบอีกแล้วพี่น้อง กินใส่ยังกระยาบแซ่บตำใส่มือ
แต่เนี้ย
กินได้ไหม
บ่ยันข้าวจะเบิด
หนึ่งน้อยๆเนาะ
ตอนแรกก็หนึ่งตอนแรกก็หนึ่งอยู่บ่
มันอยากแข็งนะ อืม
ต้องเปิดก็
โอ้แม่ค้ากับพี่น้องบริการข้าวอีก
นี่ข้าวอ่อน
แม่ค้าเสริมข้าว
อืม
ข้าวละนอมอ่อน
แซ่บพี่น้อง
ยี่สิบบาทได้ต่ำเลยเนาะ ถือว่าหลาย ถ้าอยู่ไทยก็สามสี่สิบบาทแหละ สามสิบบาทสี่สิบบาท
สามสิบสี่สิบ
อันนี้ยี่สิบบาทก็ถือว่าหลายอยู่พี่น้อง เผ็ดบ่จ้าวะ
แล้วแล้วก็จะเข้าบ่บด
ข้าวอะไรของเอียบ
บอกจะกินน้ำแข็ง
อืม
อ่ะโม
เอาให้รู้เอาให้
เอากินแล้ว
มาให้ฮะ มาพอพอเท่านั้น พอพอ พอแล้วพอแล้ว
ก็จริงสิ
เผ็ดอยู่บ่จ้ะวะ
เอาทิ้งตรงนี้ไปแล้ว
เพชรหามา
อืม
เผ็ดไหมล่ะ
เผ็ด
เพชร
พอดีแซ่บ
ไม่ใช่น้ำตาลนะ
เออเออ มาไปใส่แล้ว
อ้วนอลิน่า
เนี่ยเราปรุงแบ่งได้ไหม ไม่อยากเหรอ
ถ้าเอาข้าวปุ้นเก่าแล้วตำ
อืม มันบ่แข็งเนาะ
อืม
มันชื่อใช่ชื่อใช่ไหม
คือบ่กินผัก
แห่น กำลังแห่นตีน <laughs> ตากุ้งบ่สโล
อิ่มท้องแล้วพอ
เข้าบ้านหนึ่งมันบ่ได้มาจ้ะปะ
น้อง ไปกับไป
อืม บ่แป้งบ่แม่นแล้ว
ไปค่ะ
ไปกินบุฟเฟ่ต์
อืมอยากไปแล้ว
เขาบอกถ้าไปพร้อมกันตอนหนึ่ง เข้าสวนเลยคนน่ะ
น่ะแค่
อยากไปเลย
เป็นอาหารสิบพันหรือเปล่า
เก้าเก้าพัน
เข้ากันกับนั่นผู้ละสามสิบปลายเนาะ
สูงสุดสามสิบห้า
อืม เอาหกคนมันยังสามสิบเนาะสามสิบห้า
ค่าน้ำค่าไม้
ใบน้อยคนก็กินน้ำบลายกับบัเสียบลาย
อิ่มให้อิ่มมันเนาะพอไปคือใจ
ไม่ได้กินข้าวแรงจ้ามื้อนะฮะ
อืม
ไม่ได้กินข้าวแรง
บ่เหลือค่อยฮะ
พอเราไปกิน
เอ้ย
ทำไม่เอิดได้อะมันเป็นไง
ค่อยบ่ได้แต่แท้
อดได้ค่ะ มันบ่ยากที่ให้กิน
หืม
มันบ่ยาก มันน่ะกินอิ่มคักอีหลีมื้อนะ
เคยกินแล้วก็บ่กินนะบ่เคยกิน
บ่อยากแล้วก็ฮอดเวลามันแล้วมันก็ยากเนาะ
อืมแบบเราเคย เคยบ่กินนั่นแหละก็ค่อยนี่บ่ได้แต่ก็ อดตอนใดก็ได้คะแนนอย่าอดตอนแลงกูได้ค่อยก็
เดี๋ยวหลุด ใส่เร่ง ขับว่ามา
ตอนเขากินนะบ่กิน นอนเลยบ่หลับ คันนอนดึกเลยอยากกินข้าว คันบ่กินข้าวแลง
มันนี่เมื่อคืนเนี่ยก็นอนสะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นคือตกเหว
ถูก
แบบว่า ถ้านอนแล้วคือเราฝันมัน
จะเลิศ
เออ
อืมกันกำลังเริ่มนอนแล้วเป็นสั้นก่อนนะ
<coughs>
ดูบ่
กินยาก
เขาซื้อมาปิ้งแบบอันนี้ใหญ่อะแบบเขาปิ้งสุกแล้วก็กินเลยดิ กำลังตึง
อยู่ไทยก็เจ้าล้ำเลยเฮ้ย
ๆอืม
บ่ได้มีกระดูก สี่สิบบาท กินจนอิ่มจ้ะ
คันที่ว่าอยู่ภูก็สะดวกกว่าเนาะ อยากยังก็ได้กินเท่านั้น <laughs> ขอบคุณเลย
คันได้มีเงิน
เออเอาเขาเห็นงานมันก็มีแน่แล้วเนาะ เห็นเป็นแหง ไปก็ออก <laughs> ไม่แต่ก่อยบเดียวจากจมูกลงอะไร <laughs> เราอยู่กลางหมู่ หันหลังอยู่แล้วก่อน บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง กินแบบตามสไตล์สาวลาว
แปดนาทีล่ะ
เพชร
ยำกินข้าวเย็นกับแปด
บ่มีตูดมันบ่
ไม่ใช่เลยคือมี
ที่จะมันเบิด
เสร็จมาลองลอง
บ่ให้เอาข้าวปุ้นมาแน่
ข้าวปุ้นไข่
บ่ข้าวปุ้นเชิญ
ถามจะเอาบอก
ข้างในแล้วเจ้าแซ่บเลย
ทำไมมันเบิด
ก็เด็กน้อยอะไรมันก็เจ้าอยู่
อืม ระวังด้วยกระจกเจ้า
ข้าวบักสิน บอกแล้ว
กระเบื้องมันแตกมันเลย
บอกขอมันแหละ
ก็ก็ตอนเลย
<laughs> ลิ้นพ่อเลยนะ
ด้านด้วยฉันเนาะ
มาเก็บมามาขี้หินแถวนี้
ตัวก็จักมันขอบ เนื้อสูงขับ
มาเฮิงคันจะแตกเลยใส่จักสามปียังค่ายังแตก
ให้มันคุ้มก่อนเนาะ
อันนี้จ้อง
อืม
หวาน
อืม
มันยิงมาบนแหงเนาะ
ลูกมึงก็เอิญ นี่เลยปูมาตก
ตอนค่ำปะ
เออ จ้องแล้ว
มักลัดในในสวนหลังสวนนั้นเป็นทะเลเนี่ย
ลูกมึงเอิญใช่
อยากกินตำ
กินหลายก็บ่อ้วนได้
อยากกินตำในสวรรค์เนอะ
กินน้อยก็อ้วนคุณละอ้วน
อ้วนคน
อืม
อืม
ตำในรักสี่เออรักหก แซ่บที่สุดในสวรรค์ ตำ รู้ว่าตำยังกะ
ตำมะหุ่งสิบ่เบิดแล้วบัดนี้ กินเด้อ
ทำมาใส่น้ำตาลแล้วมันก็แซ่บ
นั่งกินจนเบิด
อืม
เขา
สามคนกินบ่
ไม่ได้ให้เราใส่น้ำตาลนะ
สามคนกินจานเดียวก็สิบ่เบิดแล้วพี่น้อง
ใส่น้ำตาลแล้วก็รสสิจัดจังหน่อย
อืมอืมเช็ดมือก่อน คือเห็นจู่ที่
ถ้ามันแบบประมาณน้ำตาล
ถูก
ไม่มีเลย
ทิชชู่เจ้าหมดแล้วบอ
ขอเช็ดเสื้อผ้าตลอด
เนาะ แมงวัน
อืม
อันเช็ดมือ
มันได้แผล พวกเสา
อันนี้นะแม่นนะ
อืม
ไปเอาสิไปกินแกงมาม่า
แล้วก็เพจเจ้า
บอก
อยู่ที่ข้าน
แกงน้ำมันใช่
แม่มึงแกงทำไมนะเค
เพื่อนนี่ดู
คอยนี้
แกง
แล้วได้บักลายน้องไม้
เกงใส่กับน้ำมันเห่น้ำมันจะกดไปหาอะไรอีกกำหนึ่ง
ไป
แล้วข้างทาง
เขาบอกมาหักอันนั้นก็กูบอกลาย
ก็จิจาก เนาะ
ไม่บ่งหวาน
ป่วงฮาตะบูจนสอดวิ
หาแต่เศร้าๆกูบ่ได้ได้หน่อไม้
อืม
ลุงมึงไปผูกงูทะโลดมันกัดก็ได้
โอ้ยแต่เสียดายเนาะ
แต่ก็บบอกไว้
ไปมื้อหน้าเอามาแกงกินเถอะ
เออ แกงใส่เห็ดเข็มเนาะก็สิแซ่บ
ได้เห็ดเข็มก็ได้
มื้อหน้าเดี๋ยวมันป่งบอกเลยเด้อป้าสิมาแกง
ป่งแล้ว
ป่งแล้วนะ
บ่ได้หลายแล้วหมูกิน ทำที่ว่าถ้วยหินน้อยได้
เขาก็เหนียว
จักว่าสู้ไปรักถามกูก็สั่งไปจักเด้อว่ะ
ใคร
ซื้อไม่ถูกไม่ถูกเบิด
แม่คอยฮะ มีโทรศัพท์แปลงยืดเลย ตัวของข่อยค่ะ พอได้เงินคอยซื้อให้แล้ว ซื้ออันยูนิเทลดอก
ได้เอาอันนี้ไปเก็บ
ไม่ใช่ให้ละล่าเอาอยู่
อืม
ปลาหมึก
เป็นเป็นสป
จักสิละลาได้บางได้กำไรเฮ้
เป็นสปอนเซอร์อะไรป้า
ย
อืมโปรโมทห้าน เทียบต่อ
เงินตกเงินล้านฉันเงินแสน
จะได้บ่ได้อยากปะ หากจ้างมันอยากกินหยังก็เลยสั่งมาสุด
อยากเลย
อืม
กินมันเบิดเออ
ก็บ่ยากแล้วมันจังบ่เบิดนะ เอาเท่าแล้วไปใช้ว่าจะไปหลอกมันแดงมาตำมาตุก
การชายจะลิ้นหน้า
เออ
จำไปน้ำหนึ่งสองสาม อืม แค่นั้นนะ แซ่บ นี่นะ พอเลยนะ เผ็ด ถ้าปรุงจัดผู้เดียว
ไผกระเพชรไผกระเพชรไผกระบไหว ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่เบิดพี่น้องตำมะฮุ่งจานหนึ่งสามคนกินเนาะ
เหลือแต่หมักเล่น
<laughs> เหลือแต่หมักเล่น
เล่นลายเลย
หมักเล่นลาย
ปลูกเองบ่เนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแต่ว่าเผ็ดไปหน่อยหนึ่งเนาะ
กินน้ำเบิดเนี่ย จะได้ท้อง
จ้ะ
หมักเล่นถึงได้เดียวนี้ค่ะ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกุ้งเฮ็ดคลิปหน้าและคลิปต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเลยเด้
ไป
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องลูกสาวชาวนา สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี